สวัสดีครับ
นะครับวันนี้เราจะตามพี่หนุ่มไปทอดแหนะครับผม
ทอดแหนะครับ แต่ไม่เคยทอดทิ้งครับ
ครับนี่บรรยากาศน้ำท่วมครับนี่คือกระสอบทรายนะครับ ที่เราเรียงกั้นกันไว้ ทอดหน้าบ้านเดี๋ยวผมขออนุญาตอยู่งี้ครับเดี๋ยวให้พี่หนุ่มทอดก่อน หน้าไฟลงลูก มอไซค์มาพอดีเลย เอาละ ได้ปลาซิวสักห้าตัวนี้ทอดกินเลย
เดี๋ยวเรา หาเองทำเองครับคิดเองว่าแล้วใครเอาไฟมาฉายทำอะไรวะ
นี่ ก๊อฟสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มีตัวปะ
แม่มีหลายตัว
หน้าฉายอย่างนี้นะลูก นะฮะ เออ งี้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  อ่า เสาะไม่ไหวไอ้ปากคอยอะ มีไหมไม่มีอาการเลย
มีครับ
มีตัวปะ
มีครับโดนทอด ไม่มีครับดุกดักดุกดักเลย
ไหนอะ ไหนป่า เอ้ยกุ้งกุ้ง กุ้งเฮียกุ้งตัวเบลอเลย
เอ้ยเออ
นะ
เฮ้ย
กุ้งตัวใหญ่เลย เฮ้ย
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 ผมผมเอาเหยื่อผมผมเอาเหยื่อกุ้งมาล่อครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยกุ้งตัวเบลอเลย
นี่ครับอันนี้เป็นเหยื่อกุ้งครับที่ผมเอามาล่อครับ
มันเป็นเล่น
ใช่ใช่
ไม่มี
มีผมล่อไว้เมื่อเย็นเนี่ย
เฮ้ยดูหมายกระสอบทรายกั้น
ผมอุตส่าห์ ผมอุตส่าห์ไม่เคยบอกใครนะเหยื่อผมเด็ด
เฮ้ย
จริงๆนะจ้าโถ
เอาอะไรมาล่อเข้าสวย
จ้า
เฮ้ยตัวยังใหญ่เลยเดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่น
อุ้ยไอ้เหี้ย จ้าครับไฟยังอยู่ครับ เดี๋ยวเราพา
เฮ้ยนี่ปล่อยหนีไปกันดู
เดี๋ยวเราจะพาไป ประเทศเพื่อนบ้านครับ
ไปไหน
ย่างกุ้ง
อันแน่
อุ้ยไอ้เหี้ยผมปล่อยกูสักที
แน่ติดกุ้งเฉยว่ะ เฮ้ยตัวใหญ่เลย
จ้าไปย่างเลยจ้า
โอ้โหกุ้งแม่น้ำของแท้ครับเฮ้ย ดังแน่ของคลิปนี้ เฮ้ย ไม่ธรรมดา
ผมบอกแล้วผมไม่เคยทอดทิ้งอ่ะ
โอ้โห นุ่มนะนุ่มนะถือนะถือนะ
เพราะผมทอดกุ้ง นี่ครับของแท้ครับ
โอ้ย
กุ้งเจ้าพระยาครับของจริงครับ
อือหือ
ทอดไปทั่วมั่วไปหมด
นั่นแน่ ใส่เห็ดตักโลงี้
เห็นสักสามโลไหมเรา
<laughs> ต้มยำกุ้งเอ้ยโอ้
เออ เรามันฝีมือ
ถ่ายติดหน้าหน่อยถ่ายติดหน้าหน่อยแล้ว
เราจะไปทอดทำไมล่ะป๋า
นี่ครับนี่มีเรามีคนสวยมาด้วยครับก็เลยหมานนะครับเนี่ย เฮ้ย